ก็ท่านถามครบ2ครั้งแล้วนะครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตสอบถามครับ
ยังมี
ผม ได้ใช้สิทธิ์สอบถาม2ครั้ง แต่ผมยังเหลือเวลาเล็กน้อยผมขออนุญาตฝากข้อสังเกตท่านรัฐมนตรีได้ไหมครับ
ได้นะครับสั้นๆแล้วกันเชิญครับ
ครับกราบขอบคุณท่านประธานครับ ท่านประธานครับผมสัมฤทธิ์ แทนทรัพย์ ชัยภูมิเขต3พลังประชารัฐผมต้องขอกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีผ่านท่านประธานอีกครั้งนะครับในคำตอบ และก็ ในเรื่องของมาตรการที่จะช่วยเกษตรกรเพิ่มเติมนะครับ ก็ขอให้ ดำเนินการได้อย่างเต็มที่และก็ทั่วถึงกับเกษตรกรทั่วไปผมเชื่อว่าเกษตรกรจะมีความอบอุ่นและก็มีกำลังใจขึ้นครับผมขอฝาก ข้อสังเกตสักเรื่องนะครับ ในเรื่องของ ราคาพืชบางชนิดนะครับที่ ราคาในท้องตลาด สูงกว่าราคาประกันที่รัฐบาลกำหนด ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนนะครับอย่างเช่นราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในปีนี้ ราคาในท้องตลาดในตลาดโลกครับ ซื้อขายกันเกือบ12 บาท แต่ในขณะที่ราคาประกันของรัฐบาลได้กำหนดไว้ที่8 บาท 50 สตางค์ ราคาที่โรงงานอาหารสัตว์รับซื้อในประเทศ อยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ10 บาท ผมอยากให้ทางกระทรวงพาณิชย์ได้ศึกษาเรื่องนี้ครับ เพราะว่า เกษตรกรมีความพอใจกับการที่ได้ขายข้าวโพดราคานี้เพราะว่าเป็นราคาที่สูงกว่าราคาประกันของรัฐบาล แต่ก็ต่ำกว่าราคาในตลาดโลกพอสมควร เป็นช่องว่างอาจจะทำให้เกษตรกรเสียโอกาสนะครับก็อยากฝากให้ไปศึกษาเรื่องนี้เพื่อหาแนวทางป้องกันแก้ไขเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องเกษตรกรครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับ ท่านสมาชิกครับก็ถือว่าเป็นการจบ การถามตอบกระทู้ทั่วไป กระทู้ที่ 1.2.2 นะครับ เรื่องการกำหนดราคาประกันพืชในโครงการประกันรายได้เกษตรกร ของท่านสัมฤทธิ์ แทนทรัพย์นะครับถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านรัฐมนตรีศรีนิตเลิศไกลนะครับที่กรุณาให้เกียรติกับสภาผู้แทนราษฎรของพวกเรา